สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขารู้สึกอย่างไรเวลาที่เขามองมาที่คุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว S ตัว P นะคะ F B U N ตัวสุดท้ายคือตัว K ค่ะ มาดู Energy ช่วงนี้กันนิดนึงเนาะ Oh my god กำลังแอบสงสัยแอบถามพี่ไพ่อยู่ในใจว่าจะออกมาเป็น energy ช่วงนี้หรือว่าจะพูดเกี่ยวข้องกับความรู้สึก พี่ไพ่พุ่งมาเรื่องความรู้สึกเลยนะคะ Four of Wands ตามด้วย Page of Swords ขออภัยค่ะ The Star ตกขอบไหมเอ่ย ขออนุญาตเช็คนิดนึง จะได้ได้อีกสักหนึ่งใบเนาะ พี่ไพ่ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Oh my god Queen of Cups นะคะ ว้าว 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 <laughs> มีหลายว้าวอ่ะ จริงๆ เห็น เห็นตั้งแต่ Four of Wands เนี่ยก็ดีใจแทนแล้วเนาะ รู้สึกได้ถึงความสุขความอบอุ่นของความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณมีหรือว่ากำลังจะมีนะคะ ใครเป็นทีมสาวโสดหนุ่มโสดก็ฟังไว้ได้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ส่วนใครช่วงนี้กำลัง อยู่ในช่วงของความสัมพันธ์เราเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ เอ่ออย่างที่เราบอกไปเรารู้สึกได้ถึง ความสงบสุขที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณน่ะ แน่นอน คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ถ้าสิ่งที่เขาจะทำให้คุณประทับใจเป็นอย่างแรกเนี่ยคือในเรื่องของความมั่นคง อาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงทางใจก็ได้นะคะความมั่นคงมีได้หลายอย่างเนาะทางจิตใจเป็น support ทาง emotional ความรู้สึกเนาะอารมณ์ เอ่อ finance การงานการเงินนะคะ หรือทั่วๆไปก็ได้ค่ะแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ได้แบบโดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งแต่ รวมๆแล้วใกล้ๆแล้วอะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึก รู้สึกได้ถึงความปลอดภัย รู้สึกได้ถึงความสบายใจ บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆก็ได้นะคะคือแค่แบบ ได้อยู่กับใครสักคนที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เขามีความเข้าอกเข้าใจในความเป็น เป็นตัวคุณน่ะตัวคุณเลยไม่ได้พยายามเข้ามาเปลี่ยนแปลง เอ่อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะ หยุดในเรื่องของการพัฒนานะคะคืออันไหนมันเป็นข้อด้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันได้อะมันบอกกันได้ ไม่มีใครหรอกเนาะที่ เวลาเราได้เจอใครสักคนที่ดีแล้วอะค่ะจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่จะรักษาเขาไว้เนี่ย หรือว่า เวลาที่เราอยู่กับใครที่ energy ดีๆอะ พลังงานมันจะเชื่อมกันนะมันจะยิ่งอยากทำให้ตัวคุณอะเป็นคนดีมากยิ่งขึ้นไปอีก บอกได้ว่าถ้าจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยเป็นได้เลยแต่ในความรู้สึกเราอะ อืมมันมันเป็น feel feeling energy ที่ว่า แค่ไหนก็ได้อะเป็นเท่าไหร่ก็ได้แต่แต่ต้องมาดีๆนะมาดีๆมาถูกต้องนะคะไม่ใช่ ยังไงก็ได้คือแบบทำลายใครก็ได้อันอันนั้นคนละเวกันนะอันนั้นเป็นเหตุผล support เอ่อในการทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะซึ่งไม่ใช่ เอ่อ ถ้ามาแบบถูกต้องตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลับลมคมในไม่มี hidden agenda ไม่มี ไม่มีอะไรที่เคลือบแฝงเนี่ย บอกได้เลยว่าใน ในบรรยากาศที่คบกันนะฟิน ฟินแบบคุยกันก็ง่ายอะและคุยกันง่ายปรับความเข้าใจกันง่ายเวลาที่ทะเลาะกันเนาะมีความเห็นอกเห็นใจกันมีแผนในอนาคตร่วมกันหรืออย่างน้อยที่สุดอะ เวลาเขาพูดถึงอนาคตอะค่ะ อยากรู้ว่าใครมีใจกับเราแค่ไหนให้ลองฟังดูว่า เวลาเขาพูดถึงอนาคตอะมีเราอยู่ด้วยไหม แต่มันก็จะมีประเภทคนที่ขายฝันเหมือนกันใช่ปะแต่คนขายฝันกับคนที่พูดจริงมันดูไม่ยาก ขายฝันก็คือดีแต่พูดแต่การกระทำไม่มี แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบ จะเป็นเรื่องจริงอะเราก็จะพอสัมผัสได้ว่า ทั้ง action แล้วก็ word คำพูดเนาะมันจะตีคู่กันไปอะมันอาจจะแบบไม่ match perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยคือ มันจะ มันจะสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่อีกคนมีให้เราจริงๆนะ คือเราจะไม่มี feeling ของความสงสัยสักเท่าไหร่อ่ะไม่ได้แปลว่าจะไม่สงสัยเลย มันก็คงมีเรื่องอะไรที่จะต้องเรียนรู้กันบ้างเนาะ แต่คือแบบ เหมือน เหมือนเขาบอกอะไรเขาก็จะทำอย่างนั้นน่ะ เช่น เอออาทิตย์นี้นัดไปกินข้าว ก็จะได้กินข้าว จะไม่ใช่แบบ เออเออเอออยู่ๆไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย สับราง สับซอย สับคน <laughs> มันก็จะไม่เป็น feel นั้นเนาะ ให้เชื่อในใน เอ่อเขาเรียกอะไรนะลางสังหรณ์ของตัวเองก็ได้ ถ้ามันมีอะไรตุ่ๆใจมันจะพอจับได้พอสมควรนะคะ แต่ ในความรู้สึกของเรานะ เรารู้สึกว่าคุณอิ่มอกอิ่มใจกับกับคนคนนี้เนาะกับกับความรักที่เจอครั้งเนี้ย มัน มันจะเรียกได้ว่าเป็นการเติมเต็มความรู้สึกของคุณก็ได้นะ หรือแบบจะเป็นคนที่แบบคุณเคยอธิษฐานไว้อะอยากได้สเปคคร่าวๆประมาณเนี้ย ก็จะได้เจอประมาณนั้น แต่ที่เรารู้สึกดีมากๆอะ ไม่ใช่ว่าแค่เขาดีกับคุณเท่าไหร่นะ แต่เรารู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ย ในช่วงจังหวะที่จะได้เจอกับเขาอะค่ะ ใจของคุณมีความมั่นคงพอสมควร มั่นคงถึงขนาดกับว่ารู้ว่า คุณค่าของตัวเองคืออะไร คนเราเวลารู้คุณค่าของตัวเองอะก็จะไม่พาตัวเองไปเจอเรื่องที่ไม่ดี เวลาใจมันแข็งแรงมากๆนะ แต่มันก็จะต้องมีบ้างอะที่แบบใจมันตุปัดตุเป๋เนาะ มันไม่ค่อยแข็งแรงอะมันก็จะดึงดูดอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตตามระดับพลังงานที่ที่ตัวเจ้าของมี แต่เนี้ยคุณขึ้นมาเป็นควีนเลยคือแบบ จิตใจ แน่วแน่ตั้งมั่น หรืออย่างน้อยที่สุดอะค่ะ มีมีใจที่ดีต่อตัวเองอะคือแค่นี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะขาข้างหนึ่งมันก็หย่อนไปในฝั่งของความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่ารู้นี่ว่าลักษณะคนแบบไหนที่ตัวคุณชอบแบบไหนไม่ชอบ มันจะกล้าพูดเนาะ ถ้ารักตัวเองมากพอ มีสติมากพอ มีความกล้าหาญมากพอ มันจะไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแส หรือว่าหลงคารมใครง่ายๆ หรือ อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ มันจะมันจะมีตัวคุณเองนั่นแหละ จิตใจของคุณเองนี่แหละ คอยปกป้อง คอยดูแลไม่ให้มีภัยอันตรายใดๆเข้ามาวุ่นวายกับตัวคุณมากเกินไปนะคะ อันนี้เป็น energy คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังทางฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร เวลาที่เขามองมาที่คุณนะ พลังงานน่ารักมากเลย อบอุ่น อบอุ่น อบอุ่นมั่นคง เปิดมานี่ดีใจแทนเลย รู้เลยว่ายังไงก็ไปรอด นะคะ อ่ะ มาดูฝั่งเขากันเนาะ แล้วเขาล่ะ รู้สึกยังไง เวลาที่เขามองมาที่คุณนะคะ เขินเหรอ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ รีวายนะคะ อืม โอเค น่าสนใจ อืม เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีเดียวเลยเนาะ อืม อันนี้สีสวยๆ <gasps> ว้าว Cosmic Download นะคะ ตามด้วย อ๋อ Communication หืม ไพ่สะท้อนพลังงานกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ส่วนใหญ่พี่ไพ่จะเป็นแบบนี้นะ เท่าที่เราสังเกต ซึ่งเราค่อนข้างแฮปปี้เหมือนกัน ว้าว Past Life Healing Interesting น่าสนใจ อืม เอ่อ วงเล็บนิดนึงเนาะ ใส่ดอกจันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่ไพ่กระซิบบอกนิดนึงว่าบางคนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่งมาเจอกันหรือว่าการเจอกันครั้งเนี้ยมิใช่เรื่องบังเอิญนะ ทำบุญมาด้วยกันมาก่อนนะคะ ถึงได้กลับมาเจอกันหรืออาจจะมีคำมั่นสัญญาหรืออะไรใดๆก็ตามผูกพันกันมา ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างดีๆร่วมกันมานะคะ แล้วก็จูงมือกันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ว้าว อันนี้มาทรงเหมือนมาเคลียร์ใจนะ ซึ่งเราชอบมากเลยอะ ชอบเพราะว่าการเคลียร์ใจเป็นเรื่องยากนะ การเคลียร์ใจเนี่ยมัน มันจะต้องเป็นคู่ที่แบบมีความเสียสละแล้วก็อดทนมากๆอะ อืม ถ้าจะให้ตีความหมายในเรื่องของความรู้สึกของเขาเนาะ มันจะออกมูดโทนอารมณ์ประมาณว่า อืม มันเป็นฟีลของคนที่พยายามที่จะรักษากันและกันไว้นะคะ เหมือนเหมือนรู้อะรู้รู้ว่าตัวเขามีจุดอ่อนอะไรในตัวเอง แล้วก็ตัวคุณมีจุดอ่อนอะไร รู้แล้วก็พยายามเท่าที่ความสามารถของตัวเขาอะค่ะ จะทำได้ที่จะดูแลรักษาก็ดีหรือว่า healing ถนัดไหมทำได้ไหมจะอะไรยังไงไม่รู้แหละ คือมันมีใจที่อยากจะผ่านเหตุการณ์ไปได้ด้วยกันน่ะ แล้วที่เรารู้สึกเราใช้คำว่าสรรเสริญจะเยอะไปไหม เราชื่นชมแล้วกันเนาะ เราชื่นชมมากๆ คือมันมันพยายามประคองไปด้วยกันในระดับเลเวลที่ว่าต่อให้มีเรื่องโกรธต่อให้มีให้มีใครทำร้ายจิตใจหรือว่ามันเผลออะทำอะไรบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ รู้สึกไม่ดี จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะหลงจะอะไรใดๆก็ตามอะมันมีฐานแห่งการให้อภัยมันรองรับอะฝั่งคุณนี่จะมีมากสุดๆเลยนะ ฝั่งเขาก็มีไม่แพ้กัน แต่ตัวคุณนี่คือแบบ number one เนาะคือขึ้นเป็น queen อะเราเราให้เป็น number one เลยนะ ถึงจะไม่ใช่ king แต่เรารู้สึกว่าในในความเป็น queen มันระดับความละมุนละไมความอ่อนโยน ความเมตตา ความปรารถนาดีมันแบบสิบทับสิบเต็มสิบไม่หักนะคะ power ของของการให้อภัยของคุณอะมันจะแบบทะลุทะลวงทลายขีดจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาจะมีประสบการณ์ร่วมกันนะคะ หรือว่าเอ่อเขาจะประทับใจในเลเวลของคุณเรื่องนี้ที่น่าจะไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ มันเพราะอะไรมันเหมือนมีการกระทบกระทั่งกันอะแต่แต่คุณมีวิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเอง หรือว่ามีลักษณะอาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรบางอย่างอะทำให้สถานการณ์อะพลิกกลับมาได้นะคะ แล้วไม่ใช่แค่พลิกกลับมาดีนะ แต่คือกลายเป็นว่าเหมือนตัวคุณน่ะก็ได้เยียวยาตัวคุณเอง ยิ่งตัวเขาอ่ะคนที่ได้รับอ่ะยิ่งเอ่อซาบซึ้งอ่ะทั้งซาบซึ้งทั้งทั้งงงใจ แต่อันนี้คืองงใจในในทิศทางที่ดีเนาะเพราะการให้อภัยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ทำยากนะยากยากจริงๆ คนส่วนใหญ่บางทีถ้าถ้าเจออะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะแยกย้ายง่ายกว่าถูกไหมมันมันอดไม่ได้มันจะแบบฉันก็ถูกอ่ะเธอก็ถูกพอต่างคนต่างถูกแล้วมันลดอคติลดทิฐิไม่ได้อ่ะมันมันจะพังใช่ไหมมันเหมือนเจอของที่แข็งกับแข็งแล้วงัดกันอ่ะมันจะพัง แต่คุณมีสเกลวิธีการกลับตาลปัตร เหตุการณ์ที่ มันจะรุนแรงอะให้ทุเลาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะ น่าอัศจรรย์ใจ เอ่อ ทักษะในเรื่องของการพูดคุยอะ อันนี้บอกเลยว่าเขา เขามองลงมาทีไรอะ เขารู้สึกอุ่นใจได้ทุกทีว่า อืม คือถ้าในเวลาที่ปกติดี มี มี part ปกติกับ part ไม่ปกติ part ปกติ normal เนาะ เอ่อ การพูดคุยของคุณอะก็สนุกสนานอยู่แล้วอะ สนุกสนานอยู่ด้วยและเฮฮาอยู่ด้วยและสบายใจ เป็นคนที่กันเองกับคนอื่นเล่นมุก อ่า อะไรอะ ตลกได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ห่วงสวย ไม่ห่วง ไม่ห่วงภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ entertain คนอื่นอะ เรื่องถนัดนะคะ เป็นสิ่งที่แบบ อื้อหือ ทำได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการฝึกฝนใดๆ บางที แค่ทำหน้าอะไรบางอย่างเฉยๆอะ คนอื่นก็ขำแล้วอะ หรือแค่ยิ้ม แค่ยิ้มบางๆอะค่ะ คนที่เดินสวนผ่านอะ เขาก็ใจชื้นแล้วนะ มีกำลังใจแบบ เฮ้ย เออ ดูโลกนี้มันสดใสขึ้นมานิดนึงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อ่ะ part ปกติไปแล้วเนาะ มา part part ใช้คำว่าอะไรดี part part ที่ ต้องการความช่วยเหลือละกัน need help เนาะ พอเข้ามาใน part เนี้ย คุณมีความเจ๋งในการ ในการใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์ต่อใจ คือเหมือน มันอาจจะแบบมีวิธีอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นคนที่แม่นจังหวะ รู้ว่าจะพูดยังไง หรือว่าเป็นคนที่มีน้ำเสียง น้ำเสียงโทนเสียงที่ไม่แวดแวดน่ะ หรือจะเป็นคนที่ เอ่อ ใส่ใจคนอื่นแต่เดิมอยู่แล้วอะเนาะ มันก็จะทำให้แบบเบรก เบรก เอ่อ ความหัวร้อนของตัวเองได้อะ คือถ้ามันร้อนทั้งคู่มันจะไฟท่วมไง แต่เนี้ยพอมันมีคนเย็นสักคนอะ เดี๋ยวไฟ ที่มันร้อนอยู่อะมันก็จะค่อยๆมอดหรือเย็นลงใช่ปะ แต่ถ้า ต่างคนเป็นไฟอีกคนนึงเป็นน้ำมันอะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ มีร้อยก็เรียบมันจะไม่เหลืออะไรเลย แต่อันเนี้ย คำพูดอะไรบางอย่างที่คุณเคยพูดกับเขาอะจะฝังจิตฝังใจเขาเลยนะ มัน มันจะมีคำพูดที่แบบเหมือนแบบ อืมกินใจอะซึ้งใจหรือว่าทำให้เขารู้สึกได้ถึงถึงอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณอะหรือจะเป็นคนที่แบบมีคำพูดที่บ่งบอกลักษณะของตัวเอง คืออาจจะแบบมาแนวจริงใจก็ได้มาแนวจริงใจมาแนวใสๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นมาแนวสายหวานก็ได้เนาะเป็นคนพูดแบบจ๊ะจ๋าหวานอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นคนที่แบบใช้คำพูดแบบชาญฉลาดก็ได้จะเป็นเทคนิคไหนก็ตามแต่ที่ที่ตัวคุณมี สิ่งเนี้ย มันได้ฝังความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้ที่เขาคนนั้นนะคะเขาจะจำได้เหมือนหลับตาเขาจะได้ยินเสียงเขาจะนึก นึกได้ถึงหน้าตานึกได้ถึงความรู้สึกแล้วก็มีคำพูดหลุดๆขึ้นมาในหัวละ เนาะมันอาจจะบางทีมันอาจจะไม่ต้องเป็นปรัชญงปรัชญาอะไรขนาดนั้นเนาะ มันอาจจะเป็นแค่แบบว่า คำน่ารักน่ารักอะแบบ กินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงเป่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีเสียงสองพยายามทำเสียงสองทรงอะไรประมาณนี้คือได้ยินแล้วใจมันฟูได้ยินแล้วรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีรู้สึก มีความสุข มีความสุข เพราะว่า สิ่งที่เห็นแล้วก็สัมผัสได้ง่ายที่สุดก็คือในเรื่องของคำพูดนี่แหละเนาะ คำพูดนี่มันออกไปง่ายนะแต่มันจะกลายเป็นอะไรก็ได้มันเป็นเกราะเสริมให้ชีวิต คุณก็ได้ จะเป็นอาวุธเอาไว้ใช้เสียบแทงใครก็ได้ เป็นอะไรได้ทุกอย่างเลยแต่ดูเหมือนกับว่าคุณรู้ รู้ว่าจะใช้สิ่งที่คุณมีแบบไหนกับใครยังไงนะคะทำให้ทำให้คนอยู่ใกล้ไม่ค่อยถลอกปอกเปิกมากอะหรือถ้าจะเจ็บปวดก็แบบ มันน่าจะน้อยที่สุดอะเพราะลักษณะการเจตนาถ้าพูดทำร้ายจิตใจตรงๆน่าจะไม่ใช่แต่ถ้ามันแบบ อืม มันความเดือดระดับดีกรีมันเยอะจริงๆอะหลุดไปบ้างก็คงจะมีแต่ถ้า ถ้าในในช่วงธรรมดาไม่ได้ช่วงวิกฤตอะไรอะอยู่ใน ใน feel ที่ control ได้คุณจะค่อนข้าง control เรื่องนี้อย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะคะคือเหมือนแบบพยายามพูดอะไรให้สร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ทำให้คนอื่นรู้สึกดีอะประมาณนี้นะ สุดท้ายเนาะ สุดท้ายมันมีอะไรอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณอะที่ทำให้ คนที่เขาอยู่ด้วยอะ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกอุ่นใจรู้สึกเหมือนอืมความเจ็บปวดที่อยู่ในตัวมันมันได้รับการเยียวยา มันอาจจะแบบไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลันทันทีนะคะแต่ ยิ่งยิ่งอยู่ด้วยไปนานขึ้นสักเท่าไหร่อะความดีเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างอะมันจะค่อยๆหนุนใจของของใครบางคนโดยเฉพาะถ้าเขาเคยเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดมา แล้วแบบ มีหยดน้ำที่แบบลงไปชโลมใจสักนิดนึงอ่ะมันจะค่อยๆมี กำลังใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะทำให้ ใครสักคนที่เคยสูญสิ้นศรัทธาในความดีหรือว่า นึกไม่ออกลืมไปแล้วว่า การได้รับสิ่งดีๆเป็นยังไงอ่ะ มันมัน มันเสริมกำลังใจเนาะมันเสริมกำลังใจแล้วก็ถ้ามันได้รับมากพอค่ะเขาจะกลายเป็น ผลผลิตชิ้นต่อไปของคุณในความหมายก็คือเขาจะเริ่มส่งต่อความรู้สึกดีให้กับคนอื่นเป็นนะคะเพราะเคยได้รับแล้วนี่ เอ่อพอได้รับแล้วอ่ะคนเราเวลามันมีความสุขมากๆอ่ะมันจะอยากแบ่งปันต่อ และคนที่ได้รับอานิสงส์คนแรกก็ไม่ใช่ใครก็จะต้องเป็นคนที่ใกล้ใจเขาที่สุดนั่นก็คือคุณเนาะ เหมือนเป็นบุญที่ผัดกันทำเลยคุณเริ่มทำก่อนแล้วพอแบบเขามีกำลังมากพอเขาก็ทำตามอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเหตุผล นะคะว่า เอ่อไม่ใช่เหตุผลสิคือคำตอบนะคะว่าเขารู้สึกยังไงเวลาที่เขามองมาที่คุณนะคะ feel healing เยอะมากเลย feel แบบความสุขในเรื่องของ emotion จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย